สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสมบอย Channel แล้วอยู่กับผมสมบอยเช่นเคยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีวันพฤหัสแบบนี้ครับน้องๆครับ แม่นะน้องๆหลายคนงงนะครับ เปิดคลิปมาอะไรครับ ปกติต้องเป็นแมวดำนะฮะพี่สมบอยเนี่ยต้องเป็นแมวดำแล้ววันนี้อยู่ดีนะครับ กลายมาเป็นเอ่อ Huggy Wuggy ได้ยังไงนะฮะโอ้โหนี่ครับพอดีนะครับมีคนนะเขาไปทำ mod ตัวละครที่ให้ผู้เล่นนะครับสามารถนะฮะแต่งตัวเองให้กลายเป็น Huggy Wuggy ได้นะครับในเกม Garry's Mod นี่นะครับพี่สมบอยเห็นว่าตอนนี้ครับ Huggy Wuggy เนี่ยกระแสกำลังมาแรงมากเลยนะครับ ก็เลยขอเอามาเล่นหน่อยนะฮะนะฮะอย่างที่บอกนะครับว่านอกจากเขาจะทำ mod ตัวผู้เล่นแล้วนะครับเขายังทำ mod Huggy Wuggy นะครับที่เป็นแบบ เอ็น พี ซี มาให้เราได้ทดสอบเล่นด้วยนะครับนะแต่ว่านะก็มีหลากหลายแบบเลยที่ทำนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปลองดูกันดีกว่านะครับว่า Huggy Wuggy ในเกม Garry's Mod นี่นะครับมีแบบไหนกันบ้างนะครับ ตามไปดูกันเลย เอาละฮะเรามาดูกันก่อนเลยดีกว่านะครับว่า Huggy Wuggy เรานะฮะที่เขาทำกันมาในเกม Garry's Mod เนี่ยนะครับมีแบบไหนกันบ้างนะฮะเท่าที่พี่สบอยเห็นเนี่ยแรกๆนะฮะจะเป็นแบบพวกประมาณนี้ครับเขาเรียกว่าเป็น dupe นะฮะนะเดี๋ยวพี่สบอยลองเสกให้ดูก่อน อ่ะ เอา <laughs> โถนะฮะอันนี้นี่ไม่ตรงปกเลยนะครับ ในปกนี่เขาบอกว่าเป็นสีสีฟ้าๆแบบนี้นะฮะแต่เสกออกมาแล้วอะไรครับนี่กลายเป็นบล็อกธรรมดานะครับ โอ้โหนะถ้างั้นเราทิ้งไปก่อนนะครับสำหรับตัวนี้นะฮะเอ้านะครับตัวต่อไปนะครับโอ้โหหน้าตาคล้ายกับพี่คอสตูมแมนเลยนะฮะจะเป็นยังไงครับมาลองดูกัน ปึ๊บ โอ้โห นี่นะฮะ Huggy Wuggy เวอร์ชั่นอะไรครับนี่ นะฮะโอ้โหมีรอยคราบเลือดนะฮะตามตัวด้วยนะครับ แล้วก็นะฮะริมฝีปากแดงแบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็ดูเริ่มจะสีเริ่มจะใกล้เคียงหน่อยนะฮะเดี๋ยวลองไปเทียบหน่อยนะพี่สบอยลองไปเทียบหน่อยนะฮะ อ้าวมาแล้วนะครับโอ้โหแล้วตัวก็สูงเกินนะฮะอ่ะโอเคถ้างั้นเดี๋ยวตัวนี้นะครับดูแล้วก็ยังไม่ค่อยมีอะไรนะครับเราผ่านไปก่อนแล้วกันนะฮะ อ่ะมาดู Huggy Wuggy ในแบบต่อไปกันบ้างนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็น dupe เช่นกันนะครับ ส่วนใหญ่ในที่ทำมาจะเป็น dupe ทั้งนั้นเลยนะฮะ อ่ะนี่นะฮะอันนี้แบบนอนนะฮะ แม่เป็น Huggy Wuggy แบบนอนอยู่ที่พื้นนะครับเราลองหยิบขึ้นมาตั้งดูหน่อยครับ โอ้ยคอหักกันไปแล้วนะครับสำหรับ Wuggy ตัวนี้นะฮะ มาดูกันที่ตัวนี้กันต่อครับตัวนี้นี่ยังไงครับนี่ โอ้ตัวนี้ออกแนวน่ารักนะครับ นี่นะฮะเป็น Huggy Wuggy เวอร์ชันน่ารักนะครับ อ่ะนะเท่าที่พี่สบอยดูแล้วใน dupe เนี่ยนะฮะก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบเหลี่ยมๆทั้งนั้นเลยนะฮะอ่ะนี่ตัวนี้โอ้ตัวนี้ดูสวยนะฮะตัวนี้ทำดูใช้ได้เลยนะครับ ผลงานใช้ได้เลยนะฮะสำหรับ Huggy Wuggy เจ้านี้นะฮะนะครับแบบ dupe นะฮะดูแล้วจะไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจเท่าไหร่นะครับอ่านอกจากแบบ dupe เนี่ยเขาก็มีทำเป็นแบบ เอ็น พี ซี ออกมาเลยนะครับเดี๋ยวพี่สบอยลองยกตัวอย่างให้ดูก่อนนะฮะ Huggy Wuggy แบบ เอ็น พี ซี อ่ะนะฮะมีแบบนี้ครับเดี๋ยวให้ดูแบบนี้กันก่อนนะฮะ แบบนี้เนี่ยก็เริ่มโอ้โหเป็นไงครับเริ่มดูโอเคแล้วนะฮะเดี๋ยวลองไปยืนเปรียบเทียบกับ หุ่นพี่สมบอยหน่อยจะเป็นยังไงนะฮะเอ้ยเอ๊ะอะไร ขออะไรครับ Huggy Wuggy ตัวนี้ขยับเขยื้อนนะฮะจะขออะไรครับ ขออะไรจากผมครับผมไม่มีให้นะฮะอ่ะนี่ฮะเดี๋ยวคุยกันหน่อยครับนี่ Huggy Wuggy พี่สมบอยตัวนี้นะฮะถือไม้อยู่นะฮะอ่ะลองคุยกันหน่อยครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ โยโยโยขออะไร นะฮะไม่มีให้หรอกนะฮะจะมาขออยู่ได้ <laughs> นี่นะฮะ อ่ะนอกจากนั้นนะฮะก็มีแบบแบบยิ้มแบบนี้ใช่ไหมฮะแล้วก็มีแบบแยกเขี้ยวนะฮะก็จะอ้าวไม่เห็นแยกเขี้ยวเลย นะเห็นบอกเป็นเวอร์ชั่นใจร้ายเอ้า แล้วอะไรครับ เขาขออะไรกันครับ ขอแต่งงานเหรอครับ Huggy Wuggy ตัวนี้จะขอแต่งงาน <laughs> นี่นะฮะแม่นะโรแมนติกซะเหลือเกินนะครับโอ้โหนะอ้าวเหม็นความรักนะครับเดี๋ยวเอาคู่นี้ออกไปก่อนนะครับ อ่ะนี่ทีนี้เขามี Huggy Wuggy แบบอะไรนะเอ่อสีชมพูก็มีนะฮะ ว้าวนี่ครับสีชมพูนะฮะพี่สบอยได้ข่าวมาว่ามันอาจจะไปอยู่ใน chapter สองก็เป็นได้นะครับอ่ะนี่นะครับและนี่ก็คือเหล่าแก๊งนะฮะ Huggy Wuggy นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามารวมกลุ่มกันหน่อยครับรวมกลุ่มกันหน่อยถ่ายรูปกันหน่อยนะฮะ เอ้ยโยเฮ้ยโยเป็นไงบ้างเรา Huggy Wuggy นะฮะโอ้นี่นะฮะ ดูเหมือนว่าเขาจะเอ๊ะ อะไรครับ ดูเหมือน Huggy Wuggy สีชมพูคนนี้นี่จะเสน่ห์แรงนะครับ มีแต่คนลายล้อมขอลายเซ็นกันใหญ่นะฮะ อ่าเดี๋ยวลองปล่อยพี่คอสตูมแมนมาทำให้วงแตกกันบ้างดีกว่านะครับเผื่อจะมีอะไรเฮฮาเกิดขึ้นนะฮะอ่ะตัวสีฟ้าฟ้าเหมือนกันครับพี่คอสตูมแมนครับตอนนี้กำลังจะโดนแย่งซีนแล้วนะฮะ มาหน่อยครับพี่คอสตูมแมนเอาโอ้พี่คอสตูมแมนมาทีก็วงแตกเลยครับโอ้ยโอ้ยอะไรครับโอ้เราไปไล่จัดการ Huggy Wuggy นะฮะพี่คอสตูมแมนเรา นะฮะโอ้โหนี่ครับแบกกลับบ้านไปด้วยคนหนึ่ง นะฮะ โอ้ยนี่ครับคนเกเรนะครับคนเกเรนะฮะคนเกเรที่ใจเกเร <laughs> นี่นะฮะ แม่แบก Huggy Wuggy สีชมพูกลับบ้านไปด้วยนะครับจะเอาไปทำอะไรครับที่พี่คอสตูมแมนครับ
เออฮอกกงฮอกกี้อะไรแถวนี้น่ารำคาญจะตบจัดการให้หมดเลยปัดโธ่
แม่พี่คอสตูมแมนเราก็ช่างอารมณ์ร้อนซะเหลือเกินนะครับพี่คอสตูมแมนไม่รู้เหรอครับว่านี่ยังเป็น เอ็น พี ซี เวอร์ชันที่ยังไม่สมบูรณ์นะฮะเวอร์ชันที่เกือบสมบูรณ์ของ Huggy Wuggy เนี่ยเขาเริ่มจะมาแล้วนะครับเดี๋ยวพี่สบอยจะเอามาปล่อยให้พี่คอสตูมแมนลองสู้ดูบ้างนะครับแม่มัวแต่ไปทำเก๋ากับเด็กๆนะฮะ
เออมาเลยเวอร์ชั่นไหนก็ไปกลัวทั้งนั้นอ่ะตัวละครตัวสีฟ้าที่แท้จริงอ่ะมันต้องคอสตูมแมนอย่างผม
เอาละครับพี่คอสตูมแมนเราก็ทำเป็นห้าวนะฮะทำเป็นโชว์เก๋านะครับถ้างั้นนะครับถึงเวลาแล้วนะครับพี่พี่สบอยนะครับจะต้องปล่อย Huggy Wuggy นะครับเวอร์ชั่นที่มันเจ๋งขึ้นมาหน่อยนะเพื่อไปบู๊กับพี่คอสตูมแมนนะครับ <laughs> แล้วเอาน้องเขาไปวางไว้ตรงนั้นทำไมครับนี่เป็นคอสตูมแมนนะเอาไม่รอช้านะครับ Huggy Wuggy เวอร์ชั่นสมบูรณ์นะครับมาเลยเอามาแล้วครับย่อเข้าไปย่อเข้าไปแบบนี้แล้วตบกันแล้วครับเอาแล้วครับบังอาจไปทำเผ่าพันธุ์เขาเป็นไงครับ พี่คอสตูมแมนครับเป็นไงครับหายซ่าเลยนะฮะ นี่นะฮะ Huggy Wuggy ร่างแท้จริงนะครับออกมาแล้วนะครับ อ่ะนะฮะเดี๋ยวลองดูดิว่าเขาจะไล่พี่สมบอยหรือเปล่านะครับ เฮ้ยนี่นะฮะเราเผ่าเดียวกัน เฮ้ยเราเผ่าเดียวกันเพื่อน โอ้โหนี่นะฮะ จะมาวิ่งไล่ไม่ดูตาม้าตาเรือเลยนะครับคุณ Huggy Wuggy ครับ เรามันพวกเดียวกันนะครับ แหม่ เมื่อกี้เนี่ยพี่คอสตูแมนโดนไปก่อนแล้วหนึ่งนะฮะอ๋อต่อไปนะครับต้องลงลองส่งคู่หูนะฮะสหายของพี่คอสตูแมนมาหน่อยนะฮะอย่างการ์ตูนแคทนะฮะ การ์ตูนแมวสุดหล่อเท่ของเรานะครับเจอกับ Huggy Wuggy เข้าไปนะฮะจะเป็นยังไงกันบ้างครับไปดูกันเลย มาแล้วครับเอาครับดูครับดู damage ของ Huggy Wuggy ที่ต่อยใส่การ์ตูนแคทครับและเป็นยังไงครับ โอ้โหเรียบร้อยครับ เดินเก๋าด้วยนะฮะนี่ครับเดินแบบโชว์กลางมาเลยนะฮะ Huggy Wuggy เรานะครับ สหายคนต่อไปนะครับอย่าง กระต่ายนะครับ Humanoid Rabbit นะฮะอยู่ไหนเอ่ย มาแล้วครับอ้าวอ้าว Huggy Wuggy เราหาไม่เจอหาไม่เจอกระต่ายแล้วกระโดดไปไหนครับกระต่ายครับ โอ้กระต่ายกระโดดนะฮะอ้าวนี่ครับวักกี้ก็ตามไปแล้วนะครับ เอาละครับ ดูการตบนะฮะลีลาการโจมตีเขาครับ นี่นะฮะ กระต่ายครับเรียบร้อยไปอีกหนึ่งศพนะฮะ โอ้โหนี่ฮะเราคอสตูมแมนและผองเพื่อนจะเอาอยู่หรือเปล่านะครับ เอาแล้วคนต่อไปที่เป็น the gang อีกหนึ่งคนนะฮะก็คือมอสแมนนะครับ มาแล้วนะครับมอสแมน เอาครับ Huggy Wuggy ดูเชิงก่อนเอาแล้วไปโดนเกี่ยวข้างหลังครับ เอาครับไปเล่นข้างหลังแบบนี้ Huggy Wuggy เราก็ไม่ชอบนะฮะ แล้วยังไงครับ พยายามตบอยู่นะครับและเรียบร้อยไปอีกหนึ่งศพนะครับ โอ้โหดีฮะ ดูความ เก๋าของเขานะโหเดินเขย่งเท้าด้วยนะเหมือนพวกจิ๊กโก๋นะเหมือนพวกนักเลงนะฮะ เอาละครับแก๊งคอสตูมแมนและผองเพื่อนยังเหลือใครอีกบ้างนะครับน่าจะต้องเป็น ไซเรนเฮด เวอร์ชันแรกนะครับอ่ะลองหน่อยนะฮะ มาแล้วนะครับโอ้ย่อเข้ามาเหมือนกันครับย่อเข้ามาเหมือนกันเอาครับอุ้ยอุ้ยดู damage ของ Huggy Wuggy ครับ โอ้โหนี่ฮะ แกต่อยรัวตบรัวนะฮะ ไปอีกหนึ่งแล้วนะครับไซเรนเฮดนะฮะ นะฮะ the แก๊งคอสตูมแมนและผองเพื่อนที่ดูท่าทางจะไม่น่าจะสู้ได้นะฮะ เอ๊ยยังเหลือใครอีกไหม นะลองหนอนสะพานหน่อย นะฮะ เอาหนอนสะพานไปด้านหลังแบบนี้อีกแล้ว Huggy Wuggy ไม่ชอบนะครับไม่ชอบแล้วตบกิ้งเลยนะครับ โอ้เอาเอาเอา โอ้โหนี่นะฮะขอตีพุงทีนึงครับพุงหน้าตีครับ โอ้โห ถือว่านะครับความสามารถเนี่ยใช้ได้เลยนะครับสำหรับ Huggy Wuggy เรานะฮะ อ่ะรอบนี้นะฮะลองให้ส่งไปเจอพวกแก๊ง โอ ซี ดูบ้างนะครับเริ่มคนแรกก็คืออย่างคุณกล้วยก่อนเลยนะฮะ Banana Eater นะครับ มาแล้วนะครับอ้าวเดินหลังค่อมเข้ามาแล้วนะครับ Huggy Wuggy เรานะครับ เอาครับ Banana Eater เราค่อนข้างจะอึดนะครับ นี่ฮะ มีความสามารถในการต้านทาน damage ที่ดีนะครับ แต่ว่า damage เขาเองเนี่ยก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ เอาละฮะ Huggy Wuggy พยายามว่ายน้ำไปนะฮะพยายามโจมตีอย่างต่อเนื่องนะครับ ดูเหมือนว่ากล้วยเราเลือดลดไปครึ่งหลอดแล้วนะครับ โอ้โหนี่ขนาดตัวอึดๆนะครับเนี่ย นะใกล้แล้วนะครับพี่กล้วยเราใกล้แล้วนะครับใกล้กลับไปเป็นกล้วยทอดตากแห้งแล้วนะฮะ เรียบร้อยครับ Huggy Wuggy นะครับจัดการ Banana Eater ไปนะครับ คนต่อมานะครับที่เก่งกว่าคุณกล้วยหน่อยนะครับลองคนนี้เลยนะฮะกัวซาซาม่านะครับผมไม่ได้เล่นนาน มาแล้วครับ มาแล้วครับกัวซาครับบอกตัวอะไรนะโอ้ยโดนต่อยหน้าหงายเอาแล้วครับ เอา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  ทำซ่านะครับ ลงไปนอนเลยเลยครับ โอ้โหนี่ฮะทำเป็นซ่านะครับ Huggy Wuggy เรานะฮะต้องเจอเจเข้ามาปราบให้นะฮะ กัวซาซาม่าคนนี้นะครับปราบได้นะครับโอ้ย ไปตีโดนนะครับขออภัยด้วยนะครับสุดยอดเอาแล้วครับกัวซาซาม่านะครับอาจจะโหดร้ายเกินไปสำหรับ คุณอะไร Huggy Wuggy หรือเปล่านะครับอ่ะมาจาก Poppy Playtime ใช่ไหมฮะลองไปเจอจากตัวละครจากเกม Among Us กันดูบ้างนะครับ The Imposter มาแล้วนะครับ เอาครับคู่นี้ครับซัดกันนัวนะฮะ เอาแต่ว่าดูเหมือน The Imposter เราจะยังไงครับ โอ้ กลับยานตัวเองไปเลยนะ แม่มีซาวประกอบเป็นเพลงเป็นเพลงเกมด้วยนะฮะโอ้โหกลับยานตัวเองไปแล้วนะครับ The Imposter เรานะฮะ อ่ะนะฮะตัวละครสุดท้ายที่ก่อนจะไปเจอกับธรรมเนียมของช่องเรานะครับก็เจอกับอะไรดีครับเนี่ยนะฮะเดี๋ยวพี่สมบอยขอดูแป๊บหนึ่ง นะได้ข่าวว่ามันมีการ์ตูน Siren Head เข้ามาใหม่เหรอฮะ ทำไมพี่สบอยหาไม่เจอนะฮะการ์ตูน Siren Head อ้าวเจอแล้วนะครับโอ้โหการ์ตูน Siren Head นะครับยังไม่ได้รีวิวด้วยนะครับถ้างั้นนะครับไหนๆก็ไหนๆนะขอลองเลยแล้วกันนะครับอ้าวมาครับ การ์ตูน Siren Head โอ้โหกล้ามใหญ่เหลือเกินเอ้าแล้วมาพ่นใส่พี่สบอยทำไมครับ พุทโธ เอาครับการ์ตูน Siren Head นี่ครับมาสู้กับทางด้าน Huggy Wuggy หน่อยเอ้ยเอ้ยจับจับไปไหนจับไปไหนครับ จับไปพ่นใส่นะฮะ เอาอีกแล้ว โอ้โหใช้ได้เลยนะครับสำหรับการ์ตูน Siren Head เรานะฮะแอนิเมชันสวยงามนะฮะ เอาก็ต้องยืนไกลๆหน่อยครับเดี๋ยวโดนพลังลำโพงเขานะฮะ โอ้กระเทิบเพลินนะครับ เหยียบเท้าทีเดียวนะครับ Huggy Wuggy ต้องกลับเกมของตัวเองไปเลยนะครับ Siren Head การ์ตูนเรานะฮะบอกแบบนี้นะฮะแม่นะครับโอ้โหหน้าตาน่ารีวิวเหลือเกินนะครับ โอเค เอาละฮะแน่นอนนะครับตัวมาใหม่อย่างนี้นะครับก็ต้องมาเจอกับธรรมเนียมช่องพี่สบอยนะครับกับสุดยอดชลวันแห่งลุ่มแม่น้ำไนล์ของเรานะครับ SCP หกแปดสอง มาแล้วนะครับ หกแปดสอง บอกว่านะช่วงนี้กระแสนายแรงนักใช่ไหมนะฮะเดี๋ยวฉันจะดับกระแสนายให้เองนะครับ ทีเดียวนะครับ โอ้หายเลยนะครับ ครับโรงงานของเล่นตัวเองไปเลยนะฮะสำหรับ Huggy Wuggy นะฮะ โอ้โหไม่มีการออมมือใดๆทั้งสิ้นครับสู้กันอย่างสมศักดิ์ศรีนะครับ นะแน่นอนนะครับตัวละครที่มาใหม่อย่างนี้นะครับก็ต้องเจอกับการพิพากษานะครับจากท่านเทพอาเรสนะครับผู้คุมจักรวาล Garry's Mod แห่งนี้นะครับเอาละครับ Huggy Wuggy เราจะไหวหรือเปล่าครับตัวคนเดียวนะฮะตัวคนเดียวน่าจะไม่ไหวถ้าการพี่สบอยขอเรียกเพื่อนมาอีกหน่อยนะฮะสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะฮะโอ้โหไม่รู้เกมจะค้างหรือเปล่านะครับอ้าวท่านเทพเราก็เผาๆมือหน่อยนะฮะอย่าทำน้องเขาแรงนะครับน้องเขากำลังดังอยู่นะช่วงนี้นะฮะอ้าวนะครับไม่รอช้านะครับไปดูกันเลย ทำดะดะดำทำดะดะดำไปแล้วนะครับ Huggy Wuggy ไปเป็นฝูงกันแบบนี้ <laughs> นะฮะ จบสิ้นกันเลยนะครับแหมเข้าแถวกันไปเป็นระเบียบแบบนี้ท่านเทพก็ชอบนะครับ เหยียบโป้งเดียวจบงานเลยนะท่านเทพนะ นะฮะ ทางการจะต้องเสกไปหลายๆมุมนะฮะเสกฮักกี้ไปหลายๆมุมนะฮะ เอาแล้วครับ โดนไปหนึ่งศพแล้วนะครับตรงนั้นนะฮะ มาครับท่านเทพพยายามย่องมาตรงนี้ต่อนะครับ เหยียบไปอีกหนึ่งนะฮะ เอาแล้วครับยังไงครับ ท่านเทพเรา นะฮะโอ้เหยียบไปสามแล้วนะครับ โอ้โหนะท่านเทพเรานะไร้ซึ่งความปราณีใดๆทั้งสิ้นนะครับ ยังไงครับ เหยียบอีกแล้วนะครับ โอ้โหนี่นะ ถ้างั้นไม่ไหวแล้วนะครับพี่สมบอยนะครับต้องเสียสละตัวเองนะครับแปลงร่างเป็น Huggy Wuggy เพื่อเข้าไปช่วยทีมก่อนนะฮะเอ้าท่านเทพ นะ จะมัวแต่ทำลายเพื่อนผมได้ไงเดี๋ยวเจอพลังแฉลง ว้าท่านเทพว้าโอ้ เอาละครับก็เรียกได้ว่านะครับจบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปการรีวิวนะฮะตัวละคร เอ่ออย่าง Huggy Wuggy นะครับในเกม Garry's Mod นะครับและสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าเกิดน้องๆชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่สมบอยด้วยแล้วกันนะครับส่วนน้องๆคนไหนนะครับที่ยังไม่ติดตามช่องพี่สมบอยนะครับกดติดตามพี่สมบอยที่ด้านบนนี้ได้เลย และสำหรับวันนี้นะครับก็ได้หมดเวลาลงก่อนแล้วนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรอย่าลืมติดตามดูกันด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ